โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บกตนะครับ วันนี้เราจะเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ
Yes sir yes sir
ไปเข้ากรุงเทพกัน
yes sir yes sir ไปเดี๋ยวมีความลับด้วย
ไปไหนวะไปไหนวะ
ไม่บอก
ไม่บอกหรอกว่าไปไหนเรากันในคลิปละกัน
ศิลปินศิลปิน
เออง่ายเลยวันนี้ไปกรุงเทพกันแค่นั้นแหละ
เออ ไว้เซอร์ไพรส์อ่ะ
สแกนให้ดูหน่อย
ไม่ยังไม่ถึงเวลาดิยา อ่ามีอะไรจะบอกเมียไหม
นี่ครับผมมากันแค่สองคนเพราะ on tour เพราะตังค์ไม่พอนะครับไปแค่สองคนเขาก็ส่งเรานะครับนี่ครับขอบคุณคนส่งนะ ขอบคุณนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปคัดบนรถนะครับไปเจอกันโอ้ โอ้ซา
เทพห้าโมงครับเทพห้าโมงหมอชิดครับ
โอ้โหแบบ feel เนี่ยครับเหมือนแบบนั่งนั่งนั่งต่างจังหวัดอ่ะ
มึงเดิน มึงเดินไปไหนเนี่ย
เอาไปไหนอ่ะ
กูซื้อแล้ว
เอาเหรอ
ซื้อแล้วจองแล้วครับ ชื่อบาร์บี้ครับ
บูบาบีเป็นซีดีไหมลูก
ไปเพื่อนไอ้ไปไป ขึ้นรถกัน ไม่ขึ้นหรอ
ไปกี่โมงเขาออกกี่โมง
รถออกห้าโมง
ไปดิ ไปครับไป กูก็ขึ้นเป็นเหมือนพวกมึงแหละกูบอกเลยไอ้เหี้ยใครบอกพวกกูขึ้นไม่เป็นไอ้สัตว์
เนี่ยนั่งไหน
นั่งในแล้วกัน
โอเคโอเค
ชอบชอบสายในอ่ะแบบ วี ไอ พี อ่ะ โอ้ดีนะครับนี่มีนี่ด้วยแบบอันนี้ผมจองแบบว่า วี ไอ พี เลยนะครับ วี ไอ พี เลยค่าตั๋วประมาณ สามพัน กว่าจริงๆจริงโอ้โหสบายข้างหน้า
ใช่เหรอวะ
มีที่นวดด้วย
เฮ้ยไอ้เดี๋ยว
ฮะ
ไม่กด
โอ้สบายจัด
ไม่เป็นไรอาจารย์
ที่นวด ตอนนี้ห้าโมงนะครับไปถึงก็น่าจะประมาณ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
เอ้ยถึงเหรอ
สองสามทุ่ม นะครับแต่ก็เดี๋ยวบอกว่าไปทำอะไรแต่แบบว่าเซอร์ไพรส์อ่ะเดี๋ยวพวกมึงตกใจอ่ะว่ากูทำอะไรกันอ่ะเดี๋ยวจะตกใจนะ จะตกใจนะ
เขากอไปได้เหรอมั้งกูว่าน่ะ
เออ โหอ่านชื่อคลิปก็รู้แล้วแต่จะเพิ่งกอดิดูนั่งดูก่อนเออเนี่ยอัดไม่นานหรอก
มึงบอกไปเลยว่าไปไหน พูดไปเลย
ไปกรุง ไปกรุงเทพกรุงเทพนี่ กรุงเทพกรุงเทพ
อัดอยู่ปะวะ
อาจอยู่
โอเค
ปิดคลิปดิบอกไว้เจอกัน
เอ้ยไม่ใช่กูเดี๋ยวขอแบบไปนั่งรถก่อนนะครับเพราะว่าต้องนอนยังไม่ได้นอนเลยก็จะออกแล้วครับวันนี้เรานั่งเชิดชัยทัวร์ รอบนี้นั่งรถทัวร์ครับรอบหน้าก็จะนั่งรถเบนซ์นะครับ
ถูกต้อง
จะออกรถผมก็จะมา ขับสปอร์ตแล้ว
เออจำเอาไว้ขอคำคมหน่อย
แต่ว่า ตอนตอนแรกจะเอามาแต่งมา
เออ
แต่ถ้าถ้าติดถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ โหลครับบอกเขาที่เราถึงไหนแล้ว
ถึงรังสิตครับผมกินในนี่ครับ
โอ
เป็นแบ้บผู้ใหญ่อะเขานั่งกินกินเหล้าอะเล่นกินน้ำเปล่า
ย อันนี้รูปหล่อใครนะมึงบอกเขาหน่อยเดี๋ย
สวัสดีครับ ชื่อชื่อดุกดุกดิ้วครับผม
สั่งอะไรมาบ้างเนี่ย
ร้านร้านมันชื่ออะไรวะกูลืมแล้ววะ
สั่งอะไรมาบ้าง
ดูครับโอ้เพื่อนผมสั่งมาครับว้าว โอ้ลิเช่ โอ้ลิเช่
พามาพามากินแต่จำชื่อร้านไม่ได้อะ
ร้านน่าจะอร่อยขออนุญาตลองชิมแบบ อันนี้นี่นี่ อืม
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 คืออร่อยหรือร้อน
อร่อยรออะไรเนี่ย
รอนะครับรอ รอปลากระพง
เพื่อนผมบอกว่ามันเป็นร้านดังจากรังสิตเลยแต่ว่าเป็นแบบพวกข้าวต้มแบบว่า กับข้าวอะไร
ข้าวก็มี
มาผมมารังสิตไม่เคยมากินเลยเนี่ยครั้งแรกเลย นั่นนะ เขามีทิกป่ะ
เซียนจัดเซียนจัด
ไหนเอาทิกดิเอาทิกกับเขาดิเขาทำไงเอาดิ
ลอง
เอา เอา
เอาทำไมเหมือนเดิมอ่ะ ติดเล่นติดเล่นติดเล่น
โอ้ยครับเดี๋ยวพวกผมสามคนขอเตรียมตัวแดกข้าวก่อนครับเดี๋ยวทำอะไรต่อให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะ
แล้วมึงจะบอกได้ยังว่าไปไหน
พูดได้ไหม เป็นควยอะไร
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเว้ยมาเร็วเว้ย มาเลยมาเลยวางเลยครับ วางเลยวางเลยว้าว
ว้าวลืมลำลืมลำ
โอ้
โอ้ย เอ้ยเอ้ยใกล้ไปใกล้ไป
โอ้ยให้ดู กรอบๆเลย ดูนะ อือหือ อืม อืมโอ้ยชี่เช่อืม อืม โอเคครับขอตัวแดกก่อนแล้วเจอกัน
ชาย
เอากูถ่ายแล้วว่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเพื่อนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาให้ดูแล้วกันมหาเศรษฐีเอาตรงๆวะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ใครเนี่ยครับกูหาหายหน้ามานานดิ
ใครครับ
เอามาสามสองหนึ่งตื้อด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 ื้อมึงบ้าปะเนี่ย
กูเป็นอะไร
หน้าเหมือนไอ้พอสเลยวะ
เอาเอาเอา
โอ้มีหมาด้วยหมาคนน่ารักอะครับ
เปิดเพลงเสียงดังไปบ้าง
บ้านเพื่อนผมอะ
ใช่
เอาเพื่อนเอาเพื่อนผมก็โสดเลี้ยงหมาสองตัวแค่นั้นแหละใช่ไหมเพื่อน
เอ้ยใช่เพื่อน
อยากโอ้ดูเลยครับสาวๆที่คนไหนสนใจเพื่อนผมนะเดี๋ยวผมขึ้นไอจีให้เพื่อนผมนะตู้นี้น่าจะมาเป็นแสนนะครับผมดูละ ดูดิ
ใช่หรอ
มีแต่อาบูดาบี้อ่ะ
ใช่หรอ
ดูดิครับมีแต่อาบูดาบี้อะครับโอ้ใครสนใจตัวไหนก็ ดี เอ็ม เพื่อนผมมาได้นะขายทุกตัวนะครับตัวลงตัวแรขายหมดช่วงนี้นะครับนี่ครับเอาให้ดูอู้ตัวแรทั้งนั้นเลยอ่ะอู้ยังนี่ครับยังมีอีกนะอืมดูดิครับ
เออผมผมก็ไปผมไปเจอตัวแรงเหมือนกันตัวหนึ่งอ่ะเอ้ยไม่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวตัวแรงอะ
ตัวไหน
มันแบบอยู่บนศาลเจ้าอ่ะ อาร์ตอาร์ตเขาเรียก art toy ป่ะ
มึงลองหยิบมาไหมกูอยากได้วะมึงหยิบมาให้กูหน่อยดิ
ได้ได้
มึงลองหยิบมาอาร์ทอยอ่ะ
art toy บนศาลเจ้าอ่ะ
เฮ้ย กูเจออยู่เมื่อกี้ที่อาร์ทอยที่นอนอยู่หน้าร้านข้าวอ่ะ
มึงมั่วปะเนี่ยอ่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้เขาบอกแว่นเวิร์งผมขอลองขอลองดูหน่อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยอะไรขนาดนั้นไหน
เวิร์กจริง กูลองใส่ดู
ผมลองใส่นะ เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองให้คนดูใส่ด้วยนะ
เนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้
แล้วดูไฟแบบตีกันดิ
แว่นเบิร์งครับแว่นเบิร์งโอ้ดูดิ
นี่แม่งมี
เออใครที่สนใจเพื่อนผมก็นั่นแหละครับ follow เพื่อนผมมาได้นะโสดด้วยก็บ้านอยู่คนเดียวอ่ะโอเคครับเดี๋ยวพวกผมจะทำอะไรต่อเดี๋ยวพวกมึงก็รอดูนะไอ้เหี้ยกูเขียนพูดหลายรอบเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวทำอะไรต่อเดี๋ยวบอกนะไอ้สัตว์เหี้ยอุ้ย โอเคครับก็ก็เฮียอะไรล่ะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะครับ
เจ็ดเจ็ดละ
เจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
เจ็ดแล้วครับวันนี้ครับทุกคน
เจ็ดโมงแล้วนะครับ
เอาง่ายๆคลิปเนี้ยจะได้ on air ก็ต่อเมื่อ MV นี้จะลง
Yes sir
ก็ ขออภัยนะครับที่มันช้านิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องทำตามที่เขาบอกครับ
อ่า ถูกต้องครับมันยังไม่รู้เลยรู้แล้วมั้งปกคลิปรู้แล้วมั้งว่าเราไปทำกันอะไร
เดี๋ยวต้องรู้อยู่แล้วแหละ
เออเดี๋ยวพวกผม
เดี๋ยวไม่ไม่รู้ว่าเราเราจะได้ยืนข้างพี่แจ๊ดป่ะผมว่า
เออเอางี้เดี๋ยวถ้าได้ยินครับพี่แจ๊ดเดี๋ยวผมโทรหาพี่แล้วคุยกับคุยคุยคุยกับพี่แจ๊ดอะเออ
กูคิดว่าพี่ตาจะนอนไหมเวลาที่ตอนนั้นอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงโทรหาพี่ตาแล้วก็ให้พี่คุยกับพี่แจ๊ดนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้คุยกับพี่แจ๊ดนะครับวันนี้เดี๋ยวพวกผมขอเตรียมตัวออกออกออกไปข้างนอกแล้วครับตอนนี้พอเจ็ดโมงแล้วไอ้เนี่ย
เรียกรถแล้วเรียกรถแล้วไปเวิร์กพอยต์ครับ
เรียกรถแล้วไปเวิร์กพอยต์ครับเวิร์กพอยต์
เอ้ยกูเพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วมึงเคยมาปะ
ไม่เคยไปเวิร์กพอยต์เหมือนกันครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ
ถ้าเนี่ยคนรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงพวกเราถึงเป็นคนผู้ถูกเลือกมานี่ใช่ไหม
อ่า
วันนั้นอะ ได้เห็นเขาโพสต์ว่าแบบใครคิดว่าตัวเองเต้นกวนตีนลองส่งมาอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เลยส่งคลิปที่ไอ้ดุยมันเต้นหำแรกแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่ะลองขึ้นดู เออ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบยอดไลค์แค่ยี่สิบอะแล้วมีสองพันกว่าคอมเมนต์อะอยู่ไม่หลุดมาได้ไงวะ
เห็นไหม เออ กูได้ไปเฉยเลยแค่ยี่สิบไลค์น่ะ
เออแล้วแบบคนอื่นไลค์แบบโอ้ห้าร้อยหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยมีมีเกือบพันก็มีนะผมไลค์ยี่สิบ
เป็นร้อย เออ เขาผมผมไปอ่ะ
โอ้ผมเต้นกันแบบโคตรปัญญาอ่อนเลย
เออขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเต้นให้เอวหลุดเลย
เดี๋ยวนี้จะเต้นให้แบบเออแบบสะใจเลยพี่
เออครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่นู่นนะไว้เจอกันขอบคุณครับเฮียไอ้เฮียมารอรถไอ้เฮียกรุงเทพมีหมอกด้วยว่ะ
พี เอ็ม
หมอก
พี เอ็ม
หมอก
ไอพอด พี เอ็มหรือหมอก
พี่ดูหมอกดิอู้
เอาถามถามคนในพื้นที่หมอกหรือ พี เอ็ม
อันนี้ใช่ พูดใช่หมอกปะ
ผสมผสมกันไป
ดูดิเอาเอาผมผมให้คนดูดูหน้าบ้านอ่ะไม่รู้เห็นปะ
ใช่เหรอวะ เห็นปะ
แต่เห็นข้างหลังปะมันไม่ค่อยเห็นทางมันแบบเป็นหมอกหมอกอ่ะ มึงขึ้นดิ
เฮ้ยมึงนั่งหน้าเหรอ
เอาไปข้างหลังได้เลยเหรอ
ตรงไหนเหรอครับ นี่
อ๋อ ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
โดดรถเอียงอะครับ โอเคครับไปถึงเวิร์คพอยต์แล้วผมเห็นแล้วเป็นดาราเฮ้ยทำตัวเป็นดาราเลยพี่เฮ้ยทำตัวเป็นดารานี่ครับเวิร์คพอยต์ครับเวิร์คพอยต์ครับนี่ครับอุ้ยผมมาครั้งแรกนะครับนี่
ง่วงอยู่
มาครั้งแรกเลยอุ้ยคนเต็มอ่ะถูกนัดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้มีตู้ธนาคารธนาคารด้วย
มีอาหารอะไรมาไหม
ฮะ
อุ้ยหิวอ่ะ อุ้ยหิวตั้งแต่ก่อนกูจะนอนแล้วมึงรู้ไหม
เฉยผมดูเนื้อผมหิวแล้วพี่
เฮ้ย โอ้เวิร์คพอยต์เว้ยถึงเวิร์คพอยต์แล้วครับถึงเวิร์คพอยต์แล้วโอ้นี่นะครับ เราเจอดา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 ราแล้ว
พี่ กูหิวข้าว
เจอดารา
กูหิวข้าว
เจอดาราเนี่ยโอ้ยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายหลายคนเลย ผมได้ถ่ายรูปหลายคนเลยครับ อันนี้นะครับพี่ลิงพี่ลิงโอ้พี่ลิงพี่ลิงได้ถ่ายพี่ลิงด้วย
มา มันชื่ออะไร
พี่ลิง
มันชื่อเนี้ยมึงมั่วละ
นี่ครับพี่ตั๊กบริบูรณ์
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ป๋าป๋าป๋า
ป๋าป๋าป๋าโอ้ได้ถ่ายรูปด้วยได้เยอะหรอ นี่ครับพี่โอ้ได้เจอหลายคนอุ้ยคุณเจอปัญญาคุณเจอคุณปัญญาด้วยนะครับโอ้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตฝากตัวเป็นดารานะครับขออนุญาตนะครับฝากด้วยนะครับแคสได้ทุกอย่างเลย
เออ วางตัวดีๆหน่อยชายวางตัวดีหน่อย
ผมแพ้ได้ทุกอย่างเลยครับเป็นไปเป็นได้หมดเลยไม่ว่าจะพระเอกผู้ร้ายเป็นได้หมดเลยครับ
อ่าฮะ แล้วไงต่อ
เรียกผมไปได้นะครับเต้นหรือจะเต้นอะไรเป็นได้หมดเหมือนกันครับเดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินกันครับคนไม่เยอะหรอกแต่เขิน
เออ เหี้ยสวยแล้วไงดู
ทำไม
ขนาดยี่สิบเอ็ดกุมภาสองห้าหกเก้า
อ่าไอ้เฮียปีนี้ปีอะไรเนี่ย
หกแปด
ปีหน้าเหรอ
คืออะไร
อ๋อ
สวยแล้วไง
ไอ้เฮียสรุปมาผิดงาน
มึงไม่อ่านอะไรละเอียดอะไรให้พอมา
พี่อะพี่อะผมมาเฉยๆ
สวยแล้วไง
เอา
ไอ้ว่าทำไงกับมันดิ แล้วเปิดกล้องมาตั้งแต่โคราช มึงไม่เชื่อมึงดูอยากให้พอดู แล้วมึงดูสีหน้าให้พอนะ
กูทำไงเนี่ย
ถูกไหม เออไหว
เอาทำไงอะ
สวย
โหลทำไงอะโหล โหลนาย
เจอจัดเลย
นายทำไงเนี่ย
น่าจะชาย
เนี่ยปัญ
ไปดิกลับดิ
โอ้ผมอยากได้ปัญญาประสงค์ไปดิ
กลับดิ มาผิดวัน
เออ ไปเจอกันครับมาผิดวันคุย โอ้ยดูที่จอดรถดิครับ โอ้ แล้วสรุปเราใส่ชุดขาวไอ้เหี้ยนี่มึงใส่ชุดสีเหี้ยอะไรวะสีขาว
แล้วนี่ไม่มีข่าวอ่ะ
มันขาวแบบนั้น
ขาวตรงไหนนี่
เออมึงขาวตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะสีดำอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
จริงไหมเนี่ยเขาให้ไปทางไหนเนี่ยหิวเนี่ย
นู่นอ่ะ
ไหน
นี่ไง
ไปดิก็เดินไปดิโอ้ยยังไม่ไม่ไม่มีเหมือนห้างด้วยคนดูดูดิครับ
เออ
ข้างหน้าแม่งมีเหมือนห้างด้วย
สตูดิโอเหรอเหงื่อเหงื่อกูออกเยอะไหม
ไม่นิดนึงครับเหมือนพี่ตื่นเต้นอ่ะ
กูนอนไม่หลับเว้ยประเด็นอ่ะ
เออ
เหี้ยกูโคตรตื่นเต้นเลยมึงรู้ป่ะ
โอ้ยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เราได้ชุดมาแล้วนะครับชุดฟรีด้วยไอ้เหี้ยเออก็มีกระเป๋าอ่ะไม่ไม่มีไม่มีกระเป๋าวะ ไม่มี นี่ครับอันนี้คือแบบว่าพวกผมได้ยูนิฟอร์มฟรีนะครับโอ้เสื้อพี่แจ๊ดด้วยคงได้ดีกว่านี้ถ้าเลียแข้งเลียขาโอเคครับมาแล้วตอนนี้แต่งยูนิฟอร์มแบบเสื้อเสื้อแบบดูดิ อันนี้คือแบบว่าน่าเราน่าจะได้กลับบ้านฟรีเลยนะครับคาดว่านะเมื่อกี้ผมเข้าไปใช่ไหมแต่เขาไม่ให้ถ่ายอ่ะเจอใครบ้างผมไม่เจอแบบ
เจอเส้นเลือดเท่านั้นเลย
เออเจอเซเลบทั้งนั้นเลย
แต่เราต้องคิดตายไว้ก่อนเลยครับ
เราชี้ซ้ายไว้ก่อนเลย
อย่ามาช้าจัดก็ถ่ายกันไปแล้ว
เออเอาเอาตรงๆว่าตอนแรกพวกผมอ่ะจะยื่นแบบ influ ไงแต่แบบโอ้พอไปดูช่องตัวเองโอ้ยเฮ้ยคนติดตามไม่ถึงเลย
ตามมือเดียว
เออดูดิมาหาพี่แจ๊ดอ่ะอยากดูพี่แจ๊ดอยากดูพี่แจ๊ดอยากดูพี่แจ๊ด
ไม่ใช่
มาตั้งแต่หกโมงเช้า หกโมงเช้าตอนนี้ บ่ายสองนะครับเดี๋ยวเออแบบว่าวันนี้เจอแบบคนทั้งหลายคนจัดเลยทั้งพี่น้องละสิงห์พี่ต้าพี่ยัดโอ้หลายคนเลย
พี่ตั้มโซเยต
เออพี่ตั้มโซเยตก็มานะครับเห็นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ไปกวนตีนหน่อยอยากโดนยูทูบเบอร์ กระทืบอ่ะเอ้ยพูดเล่นครับ ผมอยากลองเชิงหมัดเฉยๆบางบางขายถั่วป่ะ ขายถั่วป่ะ ฮัลโหลครับขอผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับขอวิธีเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมอ่ะใครรู้คอมเมนต์หน่อยเด็กอยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะเป็นยูทูบเบอร์เป็นสตรีมเมอร์ต้องทำไงครับ เป็นดาราด้วยอยากเป็นดารา อืม ครับอืม อืม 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 อืมดูดู อืม อืม ดูดูอืม อืมดูดูอยู่ปะอืม กูถามคนดูคนดูมึงดูอยู่ไหมอ้าวเฮ้ยเอา
มึงคุยกับคนดูอีก
อืมถามไหม
อื
อืม
ข้าวเวิร์คพอยต์โคตรหวาน
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม อันนี้พี่โตรังสิตใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คลองเตยครับ
อ๋อพี่เตยคลองเตย
ฮานี่รังสิต รังสิตมันร้ายเลยไม่อยากอยู่
ไหนพี่มีคำคมให้ผมไหมน่ะผมเห็นพี่แบบ
ใจมาจากใจที่บาดเจ็บ
ฮะ
คำคมที่บาดใจมาจากใจที่บาดเจ็บ
เดี๋ยวเจ๊
อุ้ยแบบดูดิ
อะไรพี่ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปกับพี่เหรอเขาเลยส่งรูปให้พี่น่ะ
ผมขอเขาถ่ายรูป
อ๋อพี่ขอถ่ายรูป
ด้วย
โอ้
ไม่มีโทรศัพท์
โอ้
ถือโทรศัพท์อยู่แล้วไม่มีโทรศัพท์
ครับขอบคุณครับพี่
รวมรวมหาพี่
เป็นไงได้ละ
คำคมที่บาดใจเหมือนมาจากใจที่บาดเจ็บ
ยังโอว่าเรียกผมไปแคสได้นะครับ พร้อมครับ
เป็นตัวอะไร
พร้อม
เป็นตัวอะไร
ฮะ
ตัวร้าย
เป็นตัวอะไร
เดี๋ยวผมเป็นตัวร้ายผมผมรับบท บทได้หมดอ่ะพี่อยากให้ผมเป็นอะไรผมเป็นได้หมด เจอพี่ต้าว่ะ
ยัง
เจอพี่ต้าว่ะ เจอยังต้าว่ะแล้วกูมากับยังต้าเฮียกูเจอยังต้า
เฮ้ยเป็นไร
อร่อยอร่อย
ไม่ใช่เป็นไรดิไม่ใช่ขาอ่อนนะช่วงนี้
เฮ้ยไปขอบเดี๋ยวขอไปขอพี่ยังต้าถ่ายรูปก่อนนะ
หัวใจเต้นแรงว่ะ จับจับลองจับดู เต้นอะไรอะไร ไม่รู้ เฮีย
จะขอพี่ต้าถ่ายรูปเนี่ย ไต่ไต่ไม่เป็นไรไม่รู้เว้ย
ใจใจ ใจหัวใจเต้นอะไรเนี่ยไอ้รถชนนะพรรถชนนะ
ไต่ไต่ ต้องมาแบบทีเด็ดอะแบบว่า เฟสเฟ่อะครับเฟสเฟ่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยโซเดมาคอมอ่ะอุ้ย เอฟ ซี เฟสเฟ่นะครับ เอฟ ซี เฟสเฟ่ใช้โซโลด้วย ใช้โซโลเฮ้ยมึงมือซูมอะไรกูนักหนาเนี่ย
พี่เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้หัวใจมันเต้นเว้ยหัวใจเต้นแรงจัดเลย
ตื่นเต้น อ๋อพี่ตื่นเต้นเจอพี่
ตื่นเต้นเหรอ
ฟัง
ชายอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจัดเจอพี่ชาย
โอ้โห เอาน้องชายมาคืน
อืมสวัสดีครับขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่
ได้ครับยินดีครับ
ผมเอาน้องพี่มาคืนด้วยนะครับ
อ๋อไหน
วันนี้ครับ
ไอ้ไต โอ้ไอ้ไตน้องโอ้มึงไปไหนมามึงแอบไปปลูกเขามาใช่ไหมไอ้ไต
เอาสปอนเซอร์เข้า
โอ้เหรออ๋ออ๋อแบบพี่ยัดอะนะ
เออใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อไหนพูดดินะพี่นะ
นะพี่นะ
ใช่เลยไอ้ไตมึงเนี่ยแหละตอนแรกกูก็เออลังเลคนหน้าเหมือนไหมวะพอพูดนะพี่นะใช่เลยเออถอดเขาก่อน
โอ้ สปอนเซอร์เข้านะ
จริงไหมเนี่ย
สปอนเซอร์เข้า
เฮ้ยปลูกดี
อะ
สวย
ผมได้พ่อผมมา
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ได้จากข้างบนแล้วข้างล่างได้มาด้วยไหม
ไม่ได้ หน้าหน้าเหมือนไหมพี่
เหมือน
เหมือนนะ
แต่ไอ้นี่หลอก
คนเขาล้อผมว่าหน้าผม เหมือนแต่ใจ
หนึ่งสองสามแชะ
ถ่ายรูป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 ด้วยได้ได้ไหมพี่
ติดคะติดอ่า
ใช่ครับ
เขาเดี๋ยวเขาตื่นเต้นมากเลยเจอพี่เนี่ยแบบพี่ลองจับหัวใจเลย
มันพี่จับจับหัวใจผมเลย
จริงว่ะ
ไม่อันนี้หัวนม
เอาเหรอ เพราะว่ามันเป็นไตเป่งๆ
แต่ผมไม่มีโทรศัพท์นะ
เอาไม่มี
ใช่ครับ
ยืมยืมพี่ถ่ายได้ไหม
ไอ้เหี้ยทำไมถ่ายกับวงจรปิดก็ได้ไอ้สัตว์มึงเข้าไปขอเขาเอา
อันนี้ผมไม่มีโทรศัพท์จริงๆพี่ถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ของพี่ก็ได้อะ
ครับได้ครับพี่
กันเสียเออแล้ว กูจะส่งรูปให้มึงสามตัวยังไง
กลับบ้านไปผมไปร้านเกมแล้วผมไปเอา เพจพี่เฟซพี่มีใช่ไหมครับ
ไปร้านเกมแล้วครับมึงคนยุคไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมีร้านอินเทอร์เน็ตอยู่เลยวะเนี่ย
มีครับยังมีโคราชยังมีอยู่ครับติดตามพี่นะครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ติดตามมาครับพี่
ขอบคุณครับ
เออเหมือนเดิมนะพี่แต่ผมไปเอารูปในร้านอินเทอร์เน็ต อันนี้ผมไม่ปั่นจริงครับจริงครับพี่
จริงปะเนี่ย
เราต้องเดินงานละ
ได้แล้วนะพี่
ครับขอบคุณครับพี่
ผมว่าพี่
พี่ค่อยส่งมาให้ผมนะ
ผมครับส่งมาให้ผมด้วยนะพี่ในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวผมกลับบ้านไปร้านคอมอ่ะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวพี่ส่งมาให้ผมนะอย่าเพิ่งลบนะ
แล้วกูก็ลง
ดีใจวันดีใจ
ก็ลงไหนๆก็ได้เรื่องของกูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวผมไปแคปเอาใช่
เข้าร้านคอม
ได้เดี๋ยวผมไปไปเอาในร้านคอมเอา
แคบเลย
ใช่ครับ
เอาครับพี่
ขอบคุณครับ
ผมครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาเอา
ได้ถ่ายรูปเว้ย yes yes yes
ไปจีบโทรศัพท์กูอยู่นี่
พี่แจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊ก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 ผมไม่รู้ว่าเขาให้อัดร้อยเปล่าครับ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่ โอ เอฟ ซี นะครับพี่
ขอบคุณมากเลยครับบอกตรงว่าวงตรงนะ
พี่นี่
ครับผม
วงการ YouTube ตัวนี้ซบเซากันทุกคนเราเราอย่าไปคิดว่าเราจะต้องมุ่งไปทางนี้ไปทางเดียว
ครับ
เราต้องหาทางอื่นด้วย อย่างเช่นแพลตฟอร์มตอนนี้ก็หลายแพลตฟอร์มนะฮะหลายหลายแอปเราพวกนี้ก็ต้องบอกว่า TikTok ก็มาแรง แล้วก็เราพี่เชื่อว่าเราก็ต้องมีช่อง
อืม
TikTok อยู่แล้วแหละแต่พี่พี่บอกนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะครับ
ครับ
เราทำเสร็จแล้วเราลงทุกแพลตฟอร์ม เราไม่รู้ว่าคลิปนั้นจะวิ่งแพลตฟอร์มไหน
อ่า
วันนี้ผมพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วนะครับ อันนี้ผมให้กำลังใจและให้ความรู้เลยว่าทำไปอย่าหยุดวันหนึ่งคลิปคุณอาจจะมีคนเห็นในช่องทางอื่นเยอะครับ
โอ้คำแนะนำที่ดีมาก โอ้โหขอบคุณครับพี่
ถามว่าพี่โอ้ย
ผมอยากให้พี่แรปสักแบบนิดนึงได้ไหมแบบเกี่ยวกับพี่ผมอ่ะพี่ผมชื่อมาลี
แล้ว มาลีเข้ามาดูดีกีเขาบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์เบอร์หนึ่งอ่าของเขาของดีไม่มีอยู่ที่หางอึ่งอ่าเขามาเข้ามาแผ่ไปดูช่องมาลีมันคงจะแผ่ผึ่งอ่ะ
อือ เอ้ย
อ่ายา
โคตรสุดเอ้ยเดี๋ยวมามามา
ขอโทษโทษ
มาเลยใช่ใช่
พอได้นะฮะก็ก็ก็อาจจะสดสดไม่ได้เตรียมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนนะครับผม
พอได้ครับ
สุดยอดพี่สุดยอด
เข้ามาแวะเวียนนี่ช่องนี้
อู้ยแม่ไม่ได้
ครับผม
พี่อูช่องพี่จะลงดังอยู่แล้ว
ก็ ก็ต้องบอกว่าต้องกราบเรียนนะครับผมเพราะผมเป็นคนที่พากเพียรนะครับผม
อุ้ย
เข้ามาชมสิครับค่อยๆเข้ามาติเตียน
อุ้
อืมของครับ
ยมีอะไรฝากผลงานไหมพี่ผลงานเพลง
อ่าก็เพลงใหม่รอคอยนะครับก็ปีแล้วปวงใจวันนี้รอคอยมาแล้วก็ปล่อยแล้วอ่ะของล้านกว่าวิวแล้วลองฟังดูเพลงนี้กับโปรดิวเซอร์ทีแมนดาวของเมกมาชิน่าอยากให้ลองไปฟังดูนะครับใครที่ชอบร็อกสมฮิปฮอปก็ต้องฟังเพลงนี้อยากให้ฟังจริงๆครับเพลงรอคอยติดตามด้วยฟังดูรอคอยผมบอกเลยว่าได้เป็นร็อกฮิตด้วยถ้าใครยังไม่เคยได้ฟังคุณพลาดแล้วเท่านั้นเองฝากด้วยเพลงรอคอยครับ
อุ้ย อุ้ยครับผม นะครับพี่ ครับพี่ ขอบคุณครับพี่สำหรับคำแนะนำครับครับไง
ครับ เรียบร้อยครับโหเจอแบบหลายโคตรจัดอะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกตอนแรกผมว่าผมจะหยุดทำแล้วพี่เขาให้กำลังใจผมผมว่าไปต่อดีกว่าพี่ดูเดี๋ยวให้พี่มารีเปิดใน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
stream เลย
เดี๋ยวไปลอกใน TikTok
เออนี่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 สวัสดีครับพี่สวัสดีครับดีอุ้ย
นี่ครับ
อุ้ยพอดีเป๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
ใคร
ผมน้องและสิงห์ครับ
นี่รายการเราเหรอ
ใช่ครับชื่อชื่อช่องผม
อ่าช่องอะไรครับ
มารีสวยมากครับ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
จริงครับ
เอ้ย เราทำช่องเหมือนไอ้เหมือนไอ้มารีเหรออ๋อ นี่คือช่องมาลี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมาลีส่งเรามา
ผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
มาลีไม่ทำไมทำไมทำไมพี่ทำไมมาลีสวยมากไม่มา
ครับ
เขาบอกว่าเวลาแบบมันนานเกินอะไรอย่างงี้
เออมันนานเกิน
อ่า
นะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เขา
ครับโอ้พี่
มาลีสวยมาก
อุ้ย
น้องสิง เอฟ ซี ด้วย
เอฟ ซี เอฟ ซี เขา เอฟ ซี เขา ช่วงนี้เขาเล่นเกมอะไร
เล่น
FiveM ครับพี่
FiveM ครับ
อ่าเขามีเมืองไหมเนี่ย
มีครับ
มีครับ
เอ้ยมึงไปบอกมันว่าหาคอมให้พี่หน่อยสักตัวเดี๋ยวกูเข้าไปปวดเดี๋ยวมึงเจอนรสิงห์ตัวจริงเดี๋ยว
มาเล่นได้นะเออ กำลังจะดึงครับ เออ
เดี๋ยวกูปั่นในในเมืองแน่เมื่อก่อนผมก็เล่น
สุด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 
สุด
เมื่อกี้ไอพอดมึงได้ถ่ายไหมที่กูไปยืนยืนเอ่ยอ่ะ
ถ่ายถ่าย
ถ่ายใช่ไหมกูกูอ้าปากบอกกูอยากดู reaction ของพวกมึงอ่ะ
เออผมอยากรอดู reaction จัด
อันอันนี้คือฉากสุดท้ายแล้วปะ
ฉากสุดท้ายละ
ดูดูเขากำลังถ่ายกันอยู่
ดูดูพี่แชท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 ผมเดี๋ยวผมรอดูพี่แชทเนาะเห็นปะ
อัดอยู่ป่ะวะอัดอยู่ป่ะ
อัดอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารามองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์เพลงที่ยังอมเขาลงมานี่แหละใช้ได้ดูดิครับดูดิครับโอ้โหเย็ดเข้เย็ดเข้เย็ดหล่อปะหล่อเย็ดหล่อเนาะเออหล่อปะ
วันนี้พี่ครับ
ไม่มีโอกาสขึ้นไปถ่ายสักทีนึง เย้ ถ่ายอยู่ไหม
ไป
ถ่ายเว้ยแล้วถ่ายรูปเว้ยเจอพี่แจ๊สเจอพี่แจ๊สถ่ายด้วยถ่ายด้วย นี่ครับ มากของมาก ดูขาสั่นเลย รัวๆเลยพี่รัวๆเลย ขอบคุณครับพี่แจ๊สขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ได้เจอพี่แจ๊สเว้ยตัวเป็นๆนะครับเรียบร้อยภารกิจเราสำเร็จแล้ว let's go
ชิปนะครับผมดูแล้ว น่ากลัวชิบหายระวังก็ต้องเลือดไหลซิบซิบนะครับผมเขาจะบอกว่าติดชิปนะครับผมอ่าผมเพราะเพลงพี่แจ๊เขาติดลิสต์นะฮะ
อุ้ย
อ่าให้คุณก็กลับไปคิดนะครับอย่าบูลลี่เด็กแว้นนะครับผม
อุ้ย
สัตว์อย่าบูลลี่เด็กแว้นนะครับไอสัตว์อย่าบูลลี่เด็กแว้นนะครับไอสัตว์อย่าบูลลี่เด็กแว้นนะครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
แม่แม่
เธอทำอะไร คนสวยที่ทำทำไมถึงทำกันแบบนี้ Just tell me why เธอทำอะไร คนสวย